สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ช่องเจี๊ยบสะใภ้อีสานนะคะวันนี้พาเขาคั่วคือเก่านะคะ มื้อนี้พามาทำอะไรคะ
อ่าเมียงเมียง
เมี่ยง อ่า เมี่ยง เมี่ยงปลาทูนะคะ แต่ก็สิมีอ่าพวกกุ้ง ปลาหมึกเนี่ยค่ะ หมูรวมมิตรเข้าไปนำ แล้วเฮ็ดน้ำจิ้มแซ่บๆนะคะเดี๋ยวไปอ่าเดี๋ยวเราสิมาเริ่มเฮ็ดน้ำจิ้มกันเนาะขั้นตอนการทำน้ำจิ้มนะคะ ใส่กระเทียมดองไปค่ะ น้ำบักนาว น้ำปลา อืม พริก รากผักชี กระเทียมนะคะ แล้วก็ ถั่วเนาะ น้ำตาลปิ๊บ ปั่น ว้าว สีสันน่ากิน เสร็จแล้วค่ะ เทใส่ถ้วยเลยค่ะ น้ำจิ้ม อ้าว มาเตรียมเครื่องเคียงกันเด้อค่ะ หั่นเครื่องเคียงเตรียมไว้ มาแช่น้ำก่อนเด้อสามนาทีเด้อค่ะ แล้วค่อยเอาไปลวกเนาะ ให้เส้นมันนิ่มเนาะ น้ำเดือดละ ลวกเสร็จแล้วเอามานอกน้ำเย็นนะคะ เจียวกระเทียมเนาะค่ะ เจียวกระเทียมเอาไปลาบหมี่เนาะหอม เจียวได้เราก็มาราดหมี่เลยค่ะ อ่า เรามาเตรียมผักล้างผักกันเลยค่ะ อ่า มาเตรียมหั่นหมูสามชั้นเด้อค่ะ มาหั่นกุ้งปอกกุ้ง เอาหางมันออกหมดเลยเด้อค่ะ แล้วก็เอาไส้ ขี้มันออกเนาะ ตรงกลาง มาหั่นปลาหมึกต่อเด้อค่ะ ลวกหมูนะคะ กุ้งเด้อค่ะ ปลาหมึกค่ะ โอ้ อ่า เสร็จเรียบร้อยค่ะ พร้อมกินเนาะ มีน้ำจิ้มสองแบบ น้ำจิ้มหมูกระทะนำกับน้ำจิ้มที่เราเฮ็ดเองเนาะ เป็นคล้ายคล้ายกึ่งซีฟูดมีถั่ว ใส่ เสีย
โอเค
อืมอ่ะแม่ก็สอน
มักผักสลัด ขาดบ่ได้คือปลาทูแพรวพาเมี่ยงมันสิหอม กุ้ง อืม
พริก เอ้ยน้ำจิ้มบ่ได้เผ็ดแรงเด้อ
ย่าชอบเผ็ด เอาหอมหัวแดงย่าชอบย่ำชอบพริกนะมันเผ็ด
ไป ชูเอาชูเอา จับเองจับ
อืม
ชูเอาชูเอา
ตัวนี้บ่เผ็ดนะ
ชูเอาชูเอา
อันนี้ เผ็ดแน่อยู่
หอม
ชูเอาชูเอา
อืม ถือเอาถือเอา
อ่ะตัวนี้มาปลาทูนิดนึงนะ
ไม่ตรงไม่ตรง
อ่ะ ปลาทูนิดแล้วก็อ่าปลาหมึก
เอาผักเอาผักเอาผัก
หมึกไข่
นี่ไงย่าเอาให้
หมึกไข่โอ้
ปึ๊บ
เอาผักเอาผัก
แล้วก็เหมือนเดิมแหละ ขิง
พริกเผ็ด
มะนาว
เผ็ดลูกเผ็ด
ฟิวฟิว กระเทียมสอง หอมแดงหนึ่ง เนาะแล้วก็ ปึ๊บอ่า ขาดไม่ได้กับโหระพา
มันเผ็ดพริกอะมันจะแสบตา
อืม แล้วก็น้ำจิ้ม แม่อ้วน นิดนึงหนึ่งช้อนชา
อืมเผ็ด
อืม
อืมแสบตา
ตัวนี้ก็พยายามเคลียร์เข้าไป เนาะ
แสบตา
โอ้ คำใหญ่คำโต
เอาบีบพริกนะบีบพริก
โอ้
เตรียมเตรียมแบบนี้เขายัดเข้าข้างหลังทีหลัง
อืม
อืม
ห่อเลย
มันก็จะห่อนะคะ
เออมันจะห่อเหมือนกันใช่ไหมเนี่ย
โอ้โห
อ้ามเลยกัดเลย
อืม
กัดไหม
หายเลยเลยกินเลย
อ้าวห่อได้แล้ว
ห่อแล้วทำไงต่อ
อ้ำใส่ปาก
ขยะขยะ
ยังไงก็ฝากกดติดตามเจี๊ยบสะใภ้อีสานให้น้ำเนเด้อค่ะ กด subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้น้ำนะคะ เป็นกำลังใจให้กันเด้อค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ